หลังจากที่เราลงตัวสคริปต์ Bootstrap ไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็ เอากลับมานะครับ ไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่หรอก เอาให้มันต่อยาวๆแบบนี้แหละ หลังจากที่ลง ตัว path นะครับ ไฟล์ Bootstrap เรียบร้อยครับ ต่อไปเราต้องลงตัว jQuery แล้วก็ popper ด้วยครับ เพราะว่า Bootstrap เนี่ยมันเขียนมาจาก popper กับ jQuery นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ยอมเอามาเรียกมาใช้งานด้วยเนี่ย มันก็ไม่มาให้นะครับ คราวนี้เราก็ไปที่ jQuery นะครับ เราก็เลือกอันนี้ครับ jQuery min dot js นะครับ copy path ครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นสคริปต์ src นะครับ แล้วก็ ใส่ path ของ jQuery ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อไปก็เป็นของ popper นะครับ ก็ไปที่ popper dot js นะครับ แล้วก็ เลือก dist นะครับ แล้วก็ เลือก umd นะครับ dist แล้วก็ต้อง umd ด้วยนะครับปึ๊บ เราก็เจอ popper min dot js นะครับ copy path ของ popper มานะครับ ถ้าใครทำผิดก็ทำใหม่นะครับ วาง path ซะให้เรียบร้อย นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราลงตัว path js popper แล้วก็ bootstrap หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเคลียร์ path ทั้งหมดให้เสร็จเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เอ่อ มาปรับฟอนต์สักหน่อยครับ ว่าฟอนต์มันใหญ่เกินไปครับ เดี๋ยวดูไม่ ดูไม่ครบนะครับ ไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ไปที่ไฟล์เหมือนเดิมครับ แล้วก็เดี๋ยวผมปรับฟอนต์ก่อน เดี๋ยวสักสิบพอ นี่ครับ ก็จะเห็น โอ้สิบก็เล็กไปครับ เดี๋ยวปรับอีกนิด สิบสองแล้วกัน อืม โอเคแล้วครับ ทีนี้นะครับ path ไฟล์งานเนี่ย เดี๋ยวต้องมาคุยเรื่อง path กันก่อน index เนี่ย มันคืออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ไฟล์ index นะครับ มันอยู่ path เดียวกับ node module ตรงนี้ครับ อยู่ path เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เราจะไม่เอา ตั้งแต่ c xampp htdocs testbook ตรงนี้ลบทิ้งเลยไม่เอา เหลือคำว่า node module อย่างเดียว เพราะว่า ไฟล์เนี่ยคือไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ถูกไหมครับ index dot html เนี่ย มันอยู่ที่เดียวกับ node module เพราะฉะนั้นเราก็เรียกโมดูลโมดูลตรงนี้ได้ตรงๆเลย แล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับ เปลี่ยนให้หมด แบบนี้นะครับ พอมันเป็น path เว็บนะครับ ไม่ใช่ path ไฟล์เอกสาร Windows นะครับ อันนี้มันเป็น backslash ต้องเปลี่ยนเป็น slash นะครับ โดยให้ทำการคลุมดำ backslash นะครับ แล้วกด Ctrl D นะครับ มันมี backslash กี่ตัวนะครับ อีก หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็กด Ctrl D สามครั้งนะครับ Ctrl D ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม นะครับ เห็นไหมมันจะคลุมดำ backslash ทั้งหมดสามครบ สี่ อันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนจาก backslash เป็น slash ธรรมดานะครับ ก็กด slash ธรรมดา เห็นไหมครับ มันก็เรียก path ขึ้นมาเลย ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็ทำการเปลี่ยน path นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งค่า path ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ install นะครับ ตัว path ลง path เรียบร้อยนะครับ ทั้ง jQuery ทั้ง popper แล้วก็มาเซตค่า path ตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ แล้วในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียกใช้ Bootstrap กันนะครับ